เรื่องทำแลบดึกชีวิตนักศึกษาในช่วงทำวิจัยเป็นวิชาที่ค่อนข้างหนักจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อนโดยเฉพาะกุ้งซึ่งเป็นนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ที่ต้องอยู่ดึกบ่อยๆเพราะต้องทำวิจัยตลอดเวลาที่กุ้งอยู่แลบดึกๆดึกสุดก็จะแค่ประมาณ5 ทุ่มเท่านั้นเพราะหลังจากเที่ยงคืนไปตึกก็จะปิดแต่มีวันหนึ่งกุ้งจำเป็นต้องอยู่ดึกมากกุ้งจึงไปแจ้งยามล่วงหน้าว่าวันนี้จะอยู่ถึงตี 2อย่าเพิ่งปิดพอยามได้ฟังที่กุ้งบอกเขาก็ทำสีหน้ากังวลเล็กน้อยก่อนจะถามว่าแล้วอยู่กับใครกุ้งจึงตอบว่าอยู่กับเพื่อนอีก2 คนเพราะอาจารย์อยากให้เสร็จวันนี้แต่ถึงอย่างนั้นยามก็ยังคงทำสีหน้ากังวลเหมือนไม่อยากให้อยู่กุ้งเลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีกฎที่ห้ามอยู่เลยหลังเที่ยงคืนยามก็บอกว่าไม่มีอะไรแกแค่บอกว่าให้รีบทำให้เสร็จแล้วรีบกลับตอนขากลับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้ลิฟต์เพราะลิฟต์มันชอบพังในตอนกลางคืนกุ้งก็เลยรับปากก่อนที่จะกลับเข้าไปในห้องแลบต่อในขณะที่กุ้งอยู่ทำแลบกันในตอนดึกมันจะมีบางช่วงที่ต้องรอผลเพื่อนที่อยู่ด้วยก็เลยเปิดรายการผีฟังกุ้งเลยบอกให้เพื่อนเปลี่ยนเรื่องได้ไหมเพราะไม่อยากฟังเรื่องแบบนี้ในตอนกลางคืนเพื่อนก็เลยแอบขำแต่ก็ยอมเปลี่ยนเรื่องให้สักพักเพื่อนก็ขอตัวไปที่ห้องวิเคราะห์เพื่อไปดูผลแลบว่าใกล้ได้หรือยังส่วนกุ้งก็นั่งฟังเพลงต่อจนผ่านไปได้สักพักกุ้งก็เริ่มปวดฉี่เธอจึงรีบวิ่งไปห้องน้ำซึ่งอยู่จากห้องทดลองไม่ไกลเท่าไหร่และพอไปถึงก็เห็นว่ามีห้องนึงปิดอยู่เหมือนมีคนเข้ากุ้งก็คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนเธอนั่นแหละพอทำธุระเสร็จกุ้งก็ออกมาจากห้องน้ำแต่ตอนนั้นห้องข้างๆก็ยังไม่ออกมามีแค่เสียงคนกดชักโครกกุ้งจึงยิ้มเบาๆเพราะคิดว่าเพื่อนต้องท้องเสียแน่ๆหลังจากนั้นกุ้งก็เดินออกจากห้องน้ำมาแต่พอเดินออกมาจากหน้าห้องน้ำกุ้งก็ได้เจอเพื่อนที่กำลังเดินออกมาจากห้องวิเคราะห์และกำลังเดินเข้ามาห้องน้ำพอดีโดยที่เพื่อนบอกว่าให้กุ้งยืนรออยู่ด้วยจะได้กลับไปพร้อมกันพอเพื่อนพูดจบเพื่อนก็ดึงกุ้งเข้าไปด้วยกุ้งรู้สึกขนลุกพร้อมกับสงสัยว่าก็เพื่อนอยู่ข้างนอกแล้วใครที่อยู่ในห้องนั้นพอได้กลับเข้าไปที่ห้องน้ำอีกทีกุ้งก็ไม่เจออะไรเลยห้องที่เมื่อกี้เห็นว่ามีคนเข้าอยู่มันก็ไม่มีใครและถูกเปิดอยู่และในระหว่างที่กุ้งยืนรอเพื่อนกุ้งก็รู้สึกกลัวมากเธอจึงตะโกนคุยกับเพื่อนตลอดว่าผลแลบถึงไหนแล้วเพื่อนก็บอกว่าใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปคำนวณผลต่ออีกนิดนึงค่อยกลับบ้านกันและหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จกุ้งกับเพื่อนก็เดินกลับไปที่ห้องปรากฏว่าเพลงที่กุ้งเปิดค้างไว้ก่อนที่จะไปเข้าห้องน้ำมันก็กลายเป็นช่องผีเพื่อนเลยหันมามองหน้ากุ้งพร้อมกับแซวว่าไหนบอกว่ากลัวไงพอเพื่อนแซวจบกุ้งก็ยิ้มเพราะไม่อยากพูดอะไรมากแล้วกุ้งก็รีบไปปิดรายการนั้นแล้วนั่งคำนวณผลแลบต่อจนกระทั่งเกือบตี 2ก็เสร็จพอดีกุ้งกับเพื่อนก็เตรียมของที่จะกลับและเพื่อนกำลังจะกดลิฟต์ลงแต่กุ้งก็นึกได้ว่า ยามบอกว่าไม่ควรใช้ แต่เพื่อนก็ไม่เชื่อ และคิดว่ามันไม่น่าจะเสีย และเพื่อนก็เดินไปกดลิฟต์เพราะขี้เกียจเดินลง และพอเข้าไปในลิฟต์ได้ ลิฟต์มันก็ลงแบบแปลกๆ และมีเสียงดังแบบผิดปกติ ทั้งๆที่เพื่อนกดชั้น1ไปแล้ว แต่มันก็ยังอยู่ชั้น4เหมือนเดิม กุ้งจึงบอกว่าก็ยามบอกแล้วไงว่ามันเสีย เดินลงบันไดกันเถอะ แต่เพื่อนก็ดึงเอาไว้ เพราะขี้เกียจเดินลง แต่ลิฟต์ก็ยังคงอยู่ชั้น4เหมือนเดิม เพื่อนเลยยอมเดินออกไปด้วยความโมโห เพราะคิดว่ายามล็อกลิฟต์ไม่ให้ใช้ ส่วนกุ้งก็เดินตามออกไปแบบเสียวๆ เพราะในขณะที่กุ้งเดินออกมา กุ้งรู้สึกว่าเหมือนมีใครไม่รู้มายืนอยู่ข้างหลัง ซึ่งพอกุ้งเหลือบมองไป เธอก็เห็นว่ามีคนอยู่ในลิฟต์จริงๆ เป็นนักศึกษาผู้หญิง ผมยาวมาก ตอนนั้นกุ้งยืนตัวสั่น พร้อมกับเขย่าตัวเพื่อน และบอกให้เพื่อนหันไปมอง เพื่อนจึงหันกลับมาด้วยความหงุดหงิด แต่พอหันไปมองเท่านั้น จากที่เธอโมโหอยู่ ก็กลายเป็นกรี๊ดสุดเสียง เพราะนักศึกษาที่อยู่ในลิฟต์ค่อยๆเงยหน้ามามองทั้งคู่ แล้วกวักมือเรียกให้ทั้งสองคนกลับเข้าไปในลิฟต์ แต่ทั้งคู่ก็ไม่กลับเข้าไปแล้ว ทั้งสองคนพากันกรี๊ดแล้ววิ่งลงมาทางบันได จนลงมาเจอยามที่ยืนรออยู่หน้าประตูใหญ่พอลุงยามเห็นกุ้งกับเพื่อน ลุงก็พูดแค่ว่าก็บอกแล้วว่าอย่าไปใช้ลิฟต์ ด้วยความที่เพื่อนยังโมโหอยู่ เพื่อนก็เลยหันมาตวาดกุ้ง ก็รู้ว่าต้องเจอ ทำไมไม่บอก กุ้งเองก็บอกว่าไม่รู้ เพราะลุงยามก็ไม่ได้บอกอะไร พอยามเห็นว่าทั้งคู่เถียงกัน แกเลยเล่าให้ฟังว่าตึกวิทย์ที่นี่เฮี้ยนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เห็นเขาเล่าต่อๆกันมาว่าเป็นผีรุ่นพี่ที่ตายอยู่ในลิฟต์ เพราะลิฟต์ค้างและไม่มีใครรู้ ในช่วงที่เขาเข้ามาทำงานวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งก็มีหลายคนที่เจอแบบนี้ เลยไม่มีใครกล้าใช้ลิฟต์ในตอนกลางคืนกัน พอทั้งคู่ได้ฟังจบ ลุงยามก็เห็นว่ากลัวกันมาก แกเลยไล่ให้ทั้งคู่รีบกลับบ้าน และหลังจากคืนนั้นทั้งกุ้งและเพื่อนก็เข็ดไปเลย และไม่กล้าอยู่ห้องแลบดึกขนาดนี้อีกเลย